ตัวมันเป็นนักร้องเลย
เอาเป็นนักร้องอีหลีบ่
เจ้าเจ้าเป็นผู้ใดมาจัง
ใช่ค่ะ เจ้าของงานเพลงเขาไม่ได้มีใจเขาแค่มีเน็ตค่ะ
เออเคยฟังบอโอ้ยนี่
บ่ได้โอ้ยน้ำมูเลยกันอยู่
ไม่เคยฟังเลยอันไหนเกินเกินไหนเกินเกิน
นี่จะไม่กันยังถามสื่อสื่อเพิ่นก่อน
เขาซื้อว่ากวาง
กวางค่ะ
กวางกวางอีดิกวางมันใส่
น้องกวางโอ้น้องกวาง
น้องกวาง
กวาง
กวางที่ซื่อนี่บ่
เกินเกินเกิน
กวางไข่ยังซื่อนี่
เป็นนักร้องอิสระค่ะ
กวางที่เฉยนี่บ่
ใช่ค่ะ
กวางธีรพร
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
กวางดวงฤทัย
กวาง
หมอนี่ถอยไปนี่
หมอนอิงอย่าเพิ่งเข้าหมอนอิงอย่าเพิ่งเข้าดิ
นี่อยู่ใกล้
แล้วน้องเขามานานแล้วด้วยนะ
แล้วไม่มีใครเห็นนะ
เออ
งงมาก
ไม่
มาก
ไม่
ว่ายผมด
พ่อเห็นอยู่
ๆแม่บีพ่อนนท์มาทำไมไม่รู้
พ่อเห็นอยู่
ำน้องเขามานานแล้วนะพ่อ น้องสาวค่ะ
เอ้า
เอาเกินเกินเกินบทเพลงน้องกวางหน่อย
เขาบ่ได้มีใจ
ไปไปไปไกลๆอีคือเองกล้อง
เขาคุยกันผู้อื่น
เคยฟังบอ
หมู่ในเฟซของเขา
มือแรกเลยนะเดี๋ยวนี้แหละลงลง
เขาบอกตั้งแต่ปีไทยเพลงนี้
ตอบแชทกันประมาณนี้ค่ะ
เคยฟังเพลงใหม่ของปอมแปมมาริพรไหมคะ
ไม่อยาก
จะบอกจะบอกจะบอกน้องกวางน้องกวางขอวัด
น้องกวางเหรอ
เอาไอจีเฟซบุ๊ก
เอาดิเอาไอจีหรือเฟซ
น้องน้องกวางใช่ไหม
พิมพ์คำว่ากวางดวงฤทัยภาษาไทยทุกแพลตฟอร์มเลย
ไม่เอาขอขอแบบ
อยากเห็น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 เดี๋ยวไปเจอของปลอม
เออเคยไป
อันนี้คือกวางหรือกวาง
เผื่อ FC ไปกดเจอของปลอม
เออ
อันนี้อันนี้ช่อง TikTok
TikTok อ่ะ
อันนี้ช่อง TikTok
TikTok ครับนี่
โอ้ยสองแสนกว่า
อ้าวเฟซเฟซเฟซแล้วก็ IG ตามมาเลยครับ
สองแสนเลยบ่
แมน
ครับสองเลยสองร้อยวะ
โอ้ยเก่งกว่าน้ำเขา
ตาม ตามมาก่อนนี่
โอ้โห
ฝากเข้าไปกดติดตามเลย
ไอ้ยังก่อนเอามาเบิ่งไหม
ดวงฤทัย
ยังลูกพี่
เอามันท่าละเดี๋ยวเดี๋ยวถามแน่หาความยุติธรรมอยู่ไสใด
อันนี้ช่อง TikTok นะคะฝากติดตามด้วย
หาความยุติธรรมพ่อเพียนพ่อพ่อ
หน่อยขอ
พ่ออะไรอยู่นี่
บอกบอกโอ้ยเก็บกล้องตรงตะลึง
เสื้อยืดยังไงเสื้อยืดหนูมีแต่ครึ่งตัวเล็ก
อ๋อมีเสื้อแขนยาวอยู่ เออเอาเสื้อตัวเล็กๆมายืมหน่อยน้องมี
ๆ ตัวเล็กๆ ได้สิฝากกล้องได้แบวเสียให้น้องกัน นั่นนั่นเจอเลย เจอเลย
เป็นเป็นศิลปินกับซอยแช่ตัว
กวา งอย่าไปเชื่อคารมของสามสหายสามเสียนะ
เออ
ใครอยู่พอพอใช่เป็นตา
ขนาดประเด็นนี่พญานาคซิปโตออก
พอใช่เป็นตาน้ำพอบ่ได้เบิ่งแนมหยังบ่ได้เบิ่งหยัง
ไปเลยไปเลยไปเลย
พอแล้วบ่ลูก
ไปเลย
ดวงหรือไทยก็พ่อนี่แหละครับ
อีหลาคือตาฮัก
แค่นี้ดู
เอาอีหลาไปอันฟอลโล่หยังบ่ดิ
แค่แค่นี้แค่นี้แค่นี้
เดี๋ยว
อุ๋งอิ๋งคือตาฮัก
ใจแน่เดี๋ยวโอเองโอเองแกล้งนี่ขาผู้ใดแน่
ฝากพี่น้องนะครับคุณปีคุณไม้มาแล้วครับ 12ถึง20โปร
ครับศิลปินรับเชิญน้องกวางน้องกวาง
กวาง
ศิลปินรับเชิญครับเปิดตัว
ลูกนิมิตครับในวันที่ 12วันที่20ครับ999 บาท 9 วันนะครับที่เดิมเมื่อไทยเดิมครับที่สาวน้อยแฟนแฟนเปลี่ยนเพิ่งสายตามาดูนะ
แค่พอนนท์เรียกพอชิตะแค่พอนนท์ก็พอชิตะ
สายตาอ่านกินทั้งนั้น
พ่อแค่พอนนท์ก็พอชิตะ
พ่อพ่อได้ล่าสายตาจากอีหลาเลยเด้อ
เออ แต่ว่ากล่องประเด็นมาหาอีหลา
มาแม่หน่อยค่ะแม่หน่อยละเรียกผมหน่อย
พี่น้องครับฝากผลงานน้องกวางด้วยนะครับฝากผลงานด้วยนะครับ
พลอยชิตาสดสดชื่นเลยค่ะ
ธรรมดาของไม่มันก็ต้องสดชื่นธรรมดา สุดท้ายเขาก็ทิมบ่ได้ดอกอีหลาเขาถึงว่าหน้ามันสิว่าอาบเขาก็ต้องฮักน้องเขาก็ล่ะธรรมดา พี่พี่มีคนสนใจได้นี่จนได้ขอยาดมเหนียว
ตั้งนานให้ไหมเนี่ย
บ่ได้สนใจน้องลุงเลยย่างแต่ย่างผู้เดียว
ตั้งนานให้ไหมเนี่ย
เออย่างแต่ย่างไปผู้เดียว
นาแลเพิ่นแล้ว
ขึ้นมาจนสั่นน้ำกินกับบ่มี
ไปแล้วจ้ะ
ใครแล้วด้วยที่นี่สู้ๆแล้วที่นี่
ทายผาธนาใดใจดำได้บ่ได้ทายพูดแม่น้ำโขงหรอกแค่พูดแม่น้ำโขงขอเขาหงอยู่
เอาเติม
จะแม่แล้วเจ้าของหนาเนี่ยเบิ้งไอ้หนาเนี่ยไม่ทำเหมือนคือเก่ามันเป็นฟิลเตอร์
ช่วงนี้ช่วงช่วงนี้ก็คึกคักมากเลยเนาะมองเห็นมาก
ไม่เมื่อกี้น้องเขายังไม่ได้เปลี่ยนชุดไง
ช่วงนี้คึกคักมากเลย
ขอบคุณพ่อกระชัยนะ
น้องเมื่อกี้น้องยังแต่งหน้ายังไม่เสร็จก็เลยไม่ไม่มีใครมองเห็นเลยว่าน้องมาแล้ว
อันนี้เป็นการโปรโมทว่ามันมีอย่างที่หลายมุมเลย
พ่อช่องนี้จนจนเปลี่ยนคนถือกล่องได้ไหม
ไล่หนีเลย ไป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 ที่เองขนาดวันนี้ก็หมูเลยสองเซรุ่นเออเซรุ่นไล่ไล่ขี่คาในนี้เลยแหม บอกใส่เจบีมแล้วขี่ขัน
ต่อไปก็จะมีการใส่ชุดวันพีซนะครับบทสรุป
อ๋อ
นะสิบกระโจมอกนะ โดดน้ำนะมาสุดท้าย
ผ่านไปทางอื่นได้ท้อ
เอ้าเอาคือคนที่ผู้ใดสนใจผู้นี้เนี่ย
เอาอันนั่งลงนั่งนั่งเอาไปสั่นแม่
เปลี่ยนได้เลยค่ะ
อีหลานนี่
เป็นอะไรก็ได้เนาะ เป็นอะไรก็ได้
อันนี้เอาเสื้อ เอาเสื้อมาอย่างนี้ปอมแปม
เปลี่ยนชุด
พี่อะไรดิ
อีหลานเป็นยังไง
อันนี้อหย่างนี้
อ๋อมาจะไม่ให้น้องมาแม่เนี่ย
เอายาหมองยาอมยาดมยาดูดกระดาษเช็ดตูดใส่กระเป๋าไปน้ำได้ล่ะเข้าฉากไหม
หวนแห้ง
นะขนาดว่ามันสวยไหม
สีดำน้องน้องเขามีสีไหนอะลูกยูพี่ค่ะหันกล้องมาพี่
ที่หลังปี
ปาดอ่อนปาดไป
เดียว
โอดโอ้อีดีเด้อ
มองนี่ความจริงอ่ะแต่ไม่ตัดอะไรหน่อยนู้น
ชา
กับกับ
แฮมแฮม
ป๋อมแปม
สีอย่างสีอย่าง
ป๋อมแปมหนูมีเสื้อหมาตัวสีอะไรบ้างคะเสื้อหมาสีดำแล้วก็สี
เอ๊ะถ่ายรูปได้เลย
ส้มข้างในแล้วก็เอาเสื้อตัวนี้ทับได้
เสียดีหรือสีใส่เสียกว่า
น้องกวาง
เอ้าคนงานที่สอง
เดี๋ยวเขาไปเก็บของกัน
ตัดมาที่ตรงนี้ทำไมไม่มีใครมาลุมเราเลยนะ
โอ้ยมึงก็มาขังหนาเดี๋ยวมาใส่เดี๋ยวมามาตากแดดได้ดิคืนเขาบอกมาแหม
โอ้ยจะร้องไห้แสบตาแห้งแดด
ทำไมถ้าเขาเป็นตาลงไปน้ำมันไม่เป็นตายน้ำใส
มันมีแว่นตากันแดดอยู่แต่ว่ามัน มันเป็นสีด
ก็นั่นล่ะก็ใส่สีดำลงไปก้อนแล้วเวลาเขาสาบแล้วก็ถอย
ำแดดดีๆเด้อเบรเดนเด้อ
อะไรอ่ะ
พี่น้อง
ใส่เสื้อดำมันกับเหมือนได้มัน
แล้วอยู่แปลว่า
ต้มเสร็จ
ดำเหมือนเลย
แล้วอุดรหลายต้มเสร็จอุดรมีเยอะ
พอแล้วไม่ต้องใส่
เอาเปลี่ยนเสียอะไรบ่
เย็นละ